ครับผมสวัสดีครับมาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับคลิปนี้เป็นแนวทางจีนบ่ายนะครับ จีนเช้ายังมาสิบแต้มอยู่เนาะจีนเช้าสิบแต้มยังไม่จางหายจริงๆทำคงต้องตามต่อพรุ่งนี้ต่อครับสิบแต้มชุดสิบแต้มนี้ ไม่ห่างหายจริงๆนะครับ โอเคครับมาฟังการวิเคราะห์จีนวันนี้นะครับ จีนบ่ายจีนบ่ายผมว่า ท้ายสี่ท้ายหนึ่ง ท้ายสี่ท้ายหนึ่ง โอกาสที่จีนบ่ายวันนี้เมื่อเช้ามันปิด สามเก้าหนึ่งสองสี่ จีนบ่ายผมว่าน่าจะปิดตามชุดเช้านะครับ ในเมื่อชุดที่วางเมื่อเช้าคือห้ากับศูนย์ผมว่า จีนบ่ายห้าศูนย์ครับ ยังฟันห้าอยู่ครับ เจาะครับศูนย์ห้า สองห้า เราดูตารางแป๊บนะครับสองห้า ห้าห้า แล้วก็ เก้าห้าครับ ชุดศูนย์ก็เป็นศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ อ่าครับประมาณนี้สองศูนย์แล้วก็ เก้าศูนย์อ่าเก้าศูนย์ อ่าครับหลักร้อยใส่ศูนย์ครับหลักร้อยใส่ศูนย์ เน้นไปที่สองห้า สองห้าเก้าศูนย์ สองห้าเก้าศูนย์กับ สองศูนย์เก้าห้าครับ น่าจะประมาณนี้ผมว่าประมาณนี้เพราะว่าบ่ายห้ามันก็เดินดีเนี่ยแต่โอกาสที่จะเบิ้ลก็เป็นไปได้โอกาสที่เบิ้ลเพราะว่าเมื่อวันอังคารเก้าหนึ่งมันปิดเบิ้ล มันปิดเบิ้ลหกหกก็วันนี้ก็อาจจะเป็นเบิ้ลห้าห้า ศูนย์ศูนย์ก็เป็นไปได้นะครับลองพิจารณาดูนะครับเมื่อเช้านี้ก็ถือว่าถือว่าฟันพลาดไปตรงนี้ฟันชุดสิบแต้มสบายใจ ไม่น่าไปไม่น่าไป ไม่น่าไปขวางขวางทางน้ำไหลเลยโอ้โหไหลจริงๆไหลสิบแต้มนะถ้าใครเล่นสิบแต้มไปก็ถือว่าโอเคไปนะครับ โอเคนะครับนี่คือไอ้จีนบ่ายจะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวเรามาเจอกันนี่คืออีบ่ายแล้วห่างเสงบ่ายครับตอนนี้ผมคิด รอตัวเปิดนี่คืออีบ่ายอยู่ครับเลยวางจีนก่อนโอเคนะครับขอให้รวยๆจีนบ่ายครับเน้นไปที่สองห้าเก้าศูนย์กับสองศูนย์เก้าห้านะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ